สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ ในช่วงมีสาระกันหน่อยนะครับ วันนี้ก็จะมาแกะของใหม่ให้ดูนะครับ เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับระบบ IoT หรือว่า Internet of Things นะครับ ภาษาไทยเรียกว่าระบบอินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่งนะครับ ซึ่งระบบ IoT คืออะไรนั้น เดี๋ยวเราค่อยไปค้นหาความหมายกันในเว็บไซต์ใน Google ในแหล่งข้อมูลต่างๆนะครับ วันนี้ผมสั่งบอร์ดมาเพื่อจะใช้ในการอบรมนะครับ ให้กับ กลุ่มเป้าหมายนะครับที่เป็น ไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับ แล้วก็ กลุ่มเกษตรกรต่างๆนะครับนี่เขาเรียกว่าบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับที่สามารถเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้นะครับ นี่คือบอร์ดที่ใช้ตัวนี้คือบอร์ด esp สามสิบสอง นะครับ ก็สั่งมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ สิบกว่าตัวนะครับ นี่นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่ต้องใช้คู่กันนะครับ ก็คือในเรื่องของบอร์ดบอร์ดขยายขานะครับ บอร์ดขยายขา เพราะที่ว่าตัวเนี้ยตัวเดียวมันต่อวงจรต่อสายไฟยากต้องมีบอร์ดขยายขาให้มัน แปลกตรงที่ว่าบอร์ด esp สามสิบสอง เนี่ยมันไม่สามารถลง ลง protoboard ได้นะครับ เพราะว่าขามันจะเกินมา เราเลยต้องใช้ตัวบอร์ดขยายขา มาช่วยนะครับ ให้มันสามารถต่อกับสายไฟหรือเชื่อมต่อกับเซ็นเซอร์อื่นๆได้อย่างง่ายนะครับ แต่ว่าซื้อมาก็ต้องบัดกรีก่อนนะครับ บัดกรีก่อนนะครับ แล้วก็จะมีจุดเชื่อมต่อขาออกมาได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่คือบอร์ดขยายขา นะครับ esp สามสิบสอง นะครับ ส่วน นะครับอีกอันหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วมีเยอะนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้กับ IoT เนี่ยนะครับ แต่ว่าสั่งมาเท่าที่ได้ใช้ก่อนนะครับ อันนี้จะเอาไปใช้กับตู้อบนะครับตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ โดยเอา IoT ไปควบคุมนะครับ นะครับ ก็จะมีตัวนะครับตัวรางถ่านนะครับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ ตัวสายไฟเชื่อมต่อนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ อันนี้สั่งมาเล่นดูเฉยๆนะครับ ก็คือตัวตัวแผงโซลาร์เซลล์ จะเอามาเล่น นะครับ มาทดลองทำเป็น charger นะครับ เป็น power bank เนี่ยโซลาร์เซลล์ต่อกับรางถ่านตัวนี้ แล้วก็จะมีชุดชาร์จนะครับนะครับ ชุดชาร์จ ชุดชาร์จแบตเตอรี่นะครับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ เป็น solar charge เลยนะครับ ออกแบบมาโดยเฉพาะ อันนี้ก็เป็นรีเลย์ครับ รีเลย์ที่ใช้ในการตัดต่อนะครับ เป็นสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ โอเค ก็หลักๆมีเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว ในอนาคตจะเอามาเล่นทำอะไร เดี๋ยวจะค่อยดู คลิปถัดไปแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ